สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันในรายการญาณทัสนะค่ะคุณผู้ชมเคยนึกถึงคำอุทานสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ที่อายุเยอะๆหน่อยได้ไหมคะเช่นโถเวรกรรมโถกรรมเวรเวลานี้เด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะยังมีอุทานอย่างนี้ได้บ้างแต่ว่าอันที่จริงแล้วคำว่ากรรมและเวรมีสาระที่น่าสนใจที่จริงก็เกี่ยวข้องกับเมื่อคราวที่แล้วที่ได้คุยกับท่านอาจารย์ธวัชคณิตกุลเอาไว้นะคะว่าทั้งกรรมและเวรเนี่ยเกิดผลกับเราในชาติปัจจุบันแล้วก็จะครบไม่ครบอย่างไรส่งผลถึงชีวิตที่เป็นอย่างไรในชาตินี้ภพนี้เนี่ยคือสาระที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คราวที่แล้วบังเอิญไม่ได้คุยกันถึงรายละเอียดหรือสร้างความเข้าใจถึงคำว่ากรรมเวรกรรมและเวรก็เลยนึกกันว่าแปลว่าอะไรหรือเป็นคำอุทานคำสร้อยกันไปอย่างนั้นเอง
ครับก็เป็นได้ทั้งคำอุทานที่ ใช้กันอยู่แต่ความจริงก็มีเหตุผล
ค่ะ
ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเกิดมาตามกรรม แต่พอถึงเวลากรรมจะ ทำหน้าที่ ก็จะต้องมีตัวเวรเนี่ยเข้ามารองรับ นะครับ
คำว่าทำหน้าที่หมายถึงปรากฏผลกรรมนั้นหรือว่าส่งผลกรรมหรือยังไงคะอาจารย์
กำลังจะใช้กรรมครับ
อ๋อค่ะ
นะครับคือสมมติว่าเรามีกรรมเนี่ยเป็นกำเนิด
อือฮึ
มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเนี่ย พอกรรมจะ ทำหน้าที่หรือแสดงผลกรรมเนี่ย เวรต้องมารองรับ นะครับ
ค่ะ
ในความหมายจริงๆเนี่ย สุดแท้แต่เวรกรรมหรือสุดแท้แต่กรรมเวรก็อันเดียวกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราพยายามจะให้ท่านเห็น เป็นภาพชัดเจนในกรรมและเวรก็ตรงที่ว่า ถ้าเราเปรียบกรรมเป็นเรื่องของจิต นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิบากกรรมเป็นเรื่องของวิญญาณ เวรเนี่ยก็จะต้องเปรียบเป็นเรื่องของอารมณ์ นะครับอารมณ์หรือเวทนาอย่างที่เราบอกว่าผู้ที่จะ บริหาร จิตใจ ให้สมบูรณ์แล้วก็เป็นมนุษย์ที่ครบถ้วนจริงๆจะต้องมี3สิ่งคือ1บริหารอารมณ์2บริหารจิตและ3บริหารวิญญาณ ถ้าอารมณ์จิตและวิญญาณทำงานประสานกันดีเรียกว่าใช้กรรมใช้เวรลงตัว แต่สัญญากรรมสัญญาณเวร ที่เราทำมามันจะไม่ได้ให้ผลกับเราอย่างที่เราต้องการ อย่างที่คราวที่แล้วคือเราพูดกันไว้ว่าเรื่องของชีวิตของคนที่เกิดมาแล้วเป็นชีวิตที่เรียกว่าขาดตกบกพร่อง
ครึ่งผีครึ่งคนขอประทานโทษค่ะ
ครึ่ง ครับครึ่งผีครึ่งคนครึ่งดีครึ่งร้าย
อืม
หรือชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอนหาความแน่นอนไม่ได้ทั้งที่ก็ตั้งคติตั้งสติ มีทั้งคติมีทั้งสติอย่างพร้อมพรั่งแล้วเนี่ยแต่ก็ปรากฏว่าพอสุดท้ายปลายทางพลาดทุกที
อืม
ผมก็จะบอกว่าคนอย่างนี้แหละครับคือคนที่เกิดมาแล้วมีสัญญาณเวรเนี่ยส่งมาไม่ครบถ้วน
อืม
สัญญากรรมส่งมาไม่เต็มที่ ก็เลยกลายเป็นว่ามาเกิด ตามวาระ คือหมายความว่าตามหลักพุทธศาสนาก็บอกว่าเมื่อคนเราตายลงปุ๊บต้องเกิดทันที
ค่ะ ค่ะ
อย่างกับฟืนกองนี้คือร่างเราร่างเดิม กำลังเผากำลังรุกอยู่ก็คือกำลังใช้ชีวิตอยู่
ค่ะ
พอหมดชีวิตลงฟืนกองนี้ดับ จำเป็นที่สุดจะต้อง สะเก็ดไฟหรือว่าเปลวไฟจากฟืนกองนี้จะต้องรีบลามเลียหรือว่ากระเด็นไปจุดไฟกองใหม่ขึ้นมาทันที
อืม
จะดับลงไม่ได้เพราะกองฟืนที่กองเนี้ยแล้วมีไฟมาก่อติดเนี่ยคือกองกิเลส
อืม
นะครับกองตัณหากองอุปาทานก็คือโลภโกรธหลง ฉะนั้นเมื่อไฟดวง วิญญาณจากสังขารเก่าเนี่ยก็คือดับลง ก็ต้องรีบมาเกิดขึ้นในสังขารใหม่ แต่การรีบมาเกิดขึ้นในสังขารใหม่เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างพร้อมจะมานะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างพร้อมจะมา ที่รีบมานั้นก็คือมาว่าเพราะสังขารเก่าคือฟืนกองเก่าเนี่ยดับลงแล้ว แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่ไฟกองจากกองเดิมเนี่ยหรือสะเก็ดไฟจากกองเดิมเนี่ย จะหายไปโดยสิ้นเชิงไม่ได้เพราะยังไม่หมดเวรหมดกรรมก็คือยังไม่หมดกิเลสตัณหาผลของกรรมที่ได้กระทำไว้เนี่ยคือวิบากกรรมเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบไปเกิดในกองในฟืนกองใหม่ฟืนกองใหม่ซึ่งรอท่าอยู่ก็ลุกพรวดขึ้นมา
อือฮึ อืม ค่ะค่ะ
นะครับนอกจากว่าฟืนกองเก่าเนี่ยเกิดสำเร็จเป็นอรหันต์
ค่ะ
แล้วก็ดับลงไปพร้อมทั้งสะเก็ดไฟเปลวไฟควันไฟก็หายวอดลงไป
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ฟืนกองใหม่กองอยู่เฉยๆไม่มีไฟมาจุดแต่กองอื่นเขาก็มาจุด
อืม
ก็ก่อให้เกิดเป็นคนขึ้นมาอันนี้ก็อธิบาย เปรียบเทียบนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อฟืนกองเนี้ยดับลงในตัวคนเก่าเนี่ยพอข้ามมาปั๊บเนี่ยข้ามมาไม่หมด
อือฮึ
นะครับข้ามมาไม่หมดพอข้ามมาไม่หมดในสัญญาณเวรเนี่ยก็คือหมายความว่าอารมณ์ของคนคนนั้นนะครับเกิดเป็นอารมณ์พันทาง
แปลว่า
อารมณ์พันทางขออธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งว่าอารมณ์แท้ๆของคนเนี่ยก็คืออารมณ์ในโลภในโกรธในหลงเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นธรรมดาเป็นพันแท้มนุษย์ทุกคนต้องมี แต่โลภเกินเหตุโกรธเกินเหตุหลงเกินเหตุโลภเกินไปโกรธเกินไปหลงเกินไป
อืม
จนกระทั่งผิดมนุษย์มนา
อืม
หรือผิด สัญญากรรมที่ทำมา ในกอควรจะเป็นคนมีความโลภแต่พอประมาณเพราะว่าภพชาติในสร้างมาเนี่ยดีแล้วควรจะมีความโกรธบ้างนะครับพอประมาณควรจะมีความหลงอยู่บ้างพอประมาณแล้วก็มาขัดเกลาในสังขารใหม่ให้เบาบางลงไปเรื่อยๆเพราะใกล้ที่จะสำเร็จอรหันต์แล้วก็เกิดมาพบกับสิ่งแวดล้อม
อืม อืม อืมอืม
มาพบกับผู้คนข้างเคียงสิ่งแวดล้อมกลายเป็นว่ามาถูกสอนมาถูกเสี้ยม ในลักษณะที่ผิด
อืม
มาถูกสอนถูกเสี้ยมในลักษณะที่ผิดความโลภโกรธหลงเหล่านั้นก็กลายเป็นอารมณ์ที่เกิดการผสมประสานแล้วก็เกิดการกลายพันธุ์ไป
อืม
อารมณ์กลายพันธุ์
ค่ะ
กลายเป็นว่า เกิดเป็นนิวรณ์ที่ซ้ำซ้อนยอกย้อนเกินกว่ามนุษย์มนาจะเป็น เสร็จแล้วก็ความโลภนั้นก็มาสู่เรื่องของพยาบาทอาฆาตความ โกรธนั้นก็มาสู่ความ หดหู่ง่วงงุ่น ฟุ้งซ่านรำคาญเกินเหตุ แล้วก็ความหลงก็เกิดความสงสัยในตัวเองก็คือเกิด เป็นนิวรจิตอันนี้เขาเรียกว่าจิตเกิดนิวรณ์ในถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะแล้วก็ เป็นเรื่องของลังเลสงสัย
อืม
อารมณ์แทนที่จะช่วยจิตกลับกลายเป็นฉุดจิต
อืม
จิตแทนที่จะบริหารวิญญาณวิญญาณจะบริหารในจิตก็กลายเป็นว่าวิญญาณเกิดวิปริตวิปลาส
อืม
วิญญาณอาฆาตวิญญาณพยาบาทบาทวิญญาณผิดมนุษย์มนาเกิดตายโครมลงไป
อืม
เช่นอย่างที่ผมพูดคราวก่อนว่า เด็กผู้หญิงวัยประมาณไม่ถึง30ตกน้ำตายเนี่ยก็เกิดความยึดติดอยู่กับสถานที่ตรงนั้น
อืม
พอเขาจะสร้างบ้านใหม่ พอมีการเข้าฌานเข้ายานถามถึงความต้องการของวิญญาณในที่นั้นก็มาบอกว่า ยังไม่ไปเกิด แต่ความจริงความหมายของความยังไม่เกิดก็คือผิดหลักพุทธศาสนาใช่ไหมครับพุทธศาสนาที่ศึกษากันจึงเกิดการอคติว่า
อืม อืม
ถ้าใครพูดถึง ธรรมะในเชิงลักษณะที่ว่าวิญญาณเป็นอมตะเนี่ยคนนั้นเท่ากับว่าบรรยายธรรมะผิดหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาบอกว่าเมื่อตายแล้วคนจะต้องเกิดทันที
อืม
ถ้าคนคนนั้นยังไม่ได้อาสวะขยายานคือมีญาณกำจัดกิเลสออกจากจิตเนี่ยก็ต้องเกิดทันทีอันนี้ถูกต้องแต่ทำไมผมจึงเอาเรื่องของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ตาม
ยังไม่หมดกิเลส อืม ค่ะ
ท่าน้ำตามวัดวาตามต้นไม้ที่ผูกคอตาย
อือฮึ
มาเล่าสู่ท่านผู้ชม
หมายถึงหน้าที่ที่หมดลมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นเหรอคะอ๋อค่ะ
อยู่ตรงนั้นแต่ว่าวิญญาณจริงๆของเขาทั้งดวง
อือฮึ
ที่เป็นชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ทั้งดวง
ก็คงไปแล้วค่ะ
อยู่แต่การสร้างปรากฏการณ์ในเวร
อืมค่ะ
จนกว่าจะมีสิ่งมาทดแทนเข้ากับรหัสเวรของเขาแล้วณตรงนี้แหละก็จะไปรวมตัวกัน
ค่ะ
คุณจุรรัตน์คงจะสังเกตคนบางคน ตั้งตอนเป็นเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายเนี่ยดูแล้วถ้าจะไปไม่รอด
อือฮึ
เห็นทีท่าจะแย่
ค่ะ
พอเขาเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาเอ๊ะนิสัยใจคอความรู้ความสามารถความอุตสาหะวิริยะเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวที่ดูแล้วมีอนาคต
อือฮึ
จากร่างกายที่ดูว่ากล้องแกล้งย่องแย่งขี้โรคสารพัดปัญหาเนี่ยก็กลับกลายเป็นค่อยๆพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นอันนี้เราจะเรียกว่า
อือฮึ
จุติวิญญาณของเขาตามมาผสมประสานจนครบถ้วนในกระแสจิตของเขา
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
อันนี้ก็เลยเป็นการศึกษานะครับว่ารังสีอันนี้มาอย่างไร
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงการอธิบายความในเรื่องหรือว่าในหมวดต่อไปเนี่ยนะคะที่มีคำถามว่า
ครับ
เมื่อกรรมและเวรเป็นของบุคคลคนนั้นเพราะฉะนั้นแม้ว่ามาเกิดใหม่แล้วเนี่ยยังมาไม่ครบสุดท้ายก็จะต้องส่งมาณวันใดวันหนึ่งหากการจัดการดีพอ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
ตอนนี้การจัดการมีอยู่สองกรณี
<laughs> ค่ะ
การจัดการ ก็มีว่า เราจะส่งมาโดยสมาธิสองแบบ
ค่ะ
อย่างคราวก่อนนู้นเลยที่ผมบอกว่า มีสุภาพสตรีผู้หนึ่งรูปร่างหน้าตาไม่ดี
ค่ะ
นิสัยไม่ดีแต่ว่ามีความเก่งกล้าสามารถคล่องแคล่วว่องไว
<laughs>
แล้วก็เธอก็เจ็บป่วยด้วยอาการโรคแปลกๆเธอก็มีชีวิตที่ผิดกว่าความเป็นจริงที่ควรจะเป็นเช่นว่าการศึกษาดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ความสามารถในการศึกษาสูงอนาคตหน้าที่การงานควรจะดีตาม
อือฮึ
คันลองของการศึกษาเธอก็กลับไม่ได้เป็นไปตามนั้นชีวิตเบี่ยงเบนหักเหเฉหนีตลอดเวลาและณขณะปัจจุบันนี้เธอก็อายุก็เข้าไปตั้ง30กว่าแล้วเนี่ยนะครับเธอก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
ค่ะค่ะ ค่ะ ถ้าจะพูดว่าบุญมีแต่กรรมบังอะไรทำนองนั้นก็พอได้
ก็ถูกต้องครับ
<laughs> ค่ะ
ผมจึงบอกว่านี่แหละครับต้อง สร้าง
อืม
สิ่งซึ่งเป็นการทดลองยังไงก็ทดลองว่าเธอมีอภิสังขาร
ค่ะ
อย่างไร
ค่ะ
ก็คือนี่แหละครับที่เราบอกว่า
อือฮึ
อภิสังขารแต่ว่าสูงนะฮะอภิสังขารเนี่ยในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยก็คือเวรของเธอน่ะที่สามารถจะก่อตัว
อืม
ด้วยฌานสี่ในตัวเธอก็คือจตุตถฌานหรือสามารถจะผลักดันด้วยฌานสี่ในตัวครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีพลังจิตเพียงพอที่จะผลักดันหรือก่อให้เกิดนิมิตในอภิสังขารขึ้นมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจะรวมตัวขึ้นมาเป็นอาเนยชาภิสังขารก็คือการรวมบุญรวมบาป
อืม
เธอก็เห็นภาพในตัวเธอว่า
อือฮึ
อภิสังขารของเธอเป็นสังขารที่สวยงามผิดกว่าตัวเธอแล้วก็มีลักษณะในความรู้สึกลึกๆจากจิตว่าเป็นคนดี ใจเย็นมีเมตตา
อืม
แล้วก็เป็นคนมีเหตุมีผลซึ่งตัวเธอเป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผล
<laughs> ค่ะ
และถ้าอย่างนี้ก็ ตัวอย่างนี้เปรียบเทียบได้ชัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คำถามคือว่าเอาละเมื่อรู้ทำอย่างไรจึงจะรวมทั้งกรรมและเวรที่ควรจะต้องมาให้ครบเนี่ย
ครับ
มาซะจะได้สมบูรณ์ไม่ใช่บุญมีกรรมบังคือมีบุญแน่กรรมหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับก็อย่างนี้อาจจะวกวนนิดหนึ่ง
ค่ะ
กรณี สตรีที่ตกน้ำตายเนี่ยนะครับที่เพิ่งจะพบเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ย
ค่ะ
ถ้าสมมติผมได้พบตัวเธอที่ไปเกิดใหม่แล้ว
อืม
สมมตินะครับ วิญญาณของเธอในภาคที่ยังวนเวียนอยู่ตรงที่สระน้ำตรงที่บริเวณเขาจะสร้างบ้านตรงนั้นริมคลองนะ
อือฮึ ค่ะค่ะค่ะ อืม
ของเป็นของเธอที่เป็นส่วนของเวร
ค่ะ
แต่ถ้าผมเกิดได้พบตัวเธอที่ไปเกิดใหม่
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นเลยครับว่าสังขารใหม่ที่เธอไปเกิดเนี่ย
อือฮึ
จะบกขาดตกบกพร่องมาก
ค่ะ
จะมีลักษณะที่ขาดแคลน
อืม
ด้วยรูปร่างหน้าตาไหวพริบปฏิภาณหรือสุขภาพร่างกายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่เธอต้องเป็นแน่
อือฮึ ค่ะ
และถ้าเราสามารถทำได้ง่ายๆเราเชิญวิญญาณเธอ
ก็พามา พบกันซะ
นะครับหรือเชิญตัวเธอเนี่ยมาณตรงที่ริมน้ำนี้
<laughs> ค่ะ อือฮึ
หรือเชิญวิญญาณเธอตรงที่ริมน้ำนี้ไปในส่งให้กับร่างกายของเธอ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำง่ายเพราะมันมี
ค่ะ อือฮึ
อุปสรรคแล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคอยกีดขวางอยู่
แต่สมมุติว่าทำได้สมมุติว่าหาเจอสมมุติว่าทำได้ จะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันคงเป็นการทดลองที่มหัศจรรย์
<laughs> ค่ะ
นะครับแต่คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะไปทำอย่างนั้นแล้วก็เป็นการฝืนอะไรครับ
อืม อืมฝืน
ฝืนกฎแห่งกรรมในสัญญากรรมของเธอที่เธอทำมา
ค่ะ
ซึ่ง หนึ่งความสามารถของผมก็อาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
หรือถึงเพียงพอก็คงจะเลือกที่จะไม่ทำ
ค่ะ
เพราะมันเป็นการฝืนกฎแห่งกรรม
อือฮึ
นะครับแต่เราเอาแค่
ค่ะ
เรื่องของ
บรรเทา
บรรเทากับเรื่องของเธอเนี่ยมาศึกษาเนี่ยเราก็พอใจแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะได้ยืนยันกับชาวพุทธทั้งหลายว่าเรื่องของเวรกรรม ที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วกลายเป็นภูตผีปีศาจโอปติกาสัมภเวสีที่สถิตอยู่ตรงนั้นที่แฝงอยู่ตรงนี้ที่สิงอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วก็มาเที่ยวหลอกหลอน
อือฮึ
สร้างปัญหาให้คนทั้งหลายเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดว่าพุทธศาสนาควรจะปฏิเสธเรื่องภูตผีปีศาจโอปติกะสัมภเวสีแต่ทำไมไม่ปฏิเสธ และทำไมพุทธศาสนาจึงบอกว่าคนเราตายลงไปแล้วไปเกิดทันทีทำไมจึงไม่บอกว่าไม่เกิดทันที
อืม
เหตุผลในพุทธศาสนาก็คือเพื่อว่าต้องการที่จะให้มุ่งเดินหน้าต่อไป และบริหารชีวิตใหม่ในสังขารใหม่เนี่ยให้ดีที่สุด
ชีวิตปัจจุบัน
ครับชีวิตในปัจจุบันถ้าอย่างผู้หญิงคนแรกที่ผมบอกว่าเธอพบอภิสังขารในตัวเธอจากการที่เรานั่งสมาธิกันเนี่ยถ้าเธอหมั่นปฏิบัติตัวให้ดีด้วยพยายามทำกายให้ดีทำจิตให้ดีแล้วก็สร้างวิญญาณให้มีสมาธิมีพลังเธอก็ไม่ต้องไปพะวงถึงเรื่องของวิญญาณในภาคก่อนของเธออภิสังขารของเธอจะมาเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่เพราะการทดลองอันนั้นน่ะเป็นการทดลองชั่วคราว
กรรมปัจจุบัน อือฮึ อือฮึ อ๋อเข้าใจ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อาจารย์คะนั่นหมายความว่ากรรมปัจจุบันหรือสิ่งที่ได้ทำปัจจุบันเนี่ยหากรู้ว่าเรื่องเดิมมีปัญหาอะไรอยู่ในตัวเราเราทำปัจจุบันใหม่ให้ดี
ครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเอาเรื่องใหม่ดีไปลบเรื่องเก่าแต่ว่าเอาไปบรรเทาเบาบางสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนี่ย
ถูกต้องครับ
ให้ไม่ดีน้อยลง
บอกให้ดีครับให้ดีมากขึ้นหน่อยให้ดีลดน้อยลงหน่อย
ค่ะอะไรทำนองนั้น ค่ะ
นี่ก็เลยกลายเป็นว่าหลักพุทธศาสนาของเราก็สอนบอกว่าให้ทำปัจจุบันกรรมให้ดีที่สุด
อืม
ถ้าสอนอย่างนี้ทำไมพุทธศาสนาไม่สอนว่า เรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องวิญญาณอาฆาตวิญญาณพยาบาทวิญญาณที่จะมาให้ความเกื้อกูลอุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือเป็นเรื่องไม่จริงทำไมพุทธศาสนาไม่ปฏิเสธ
อืมฮึ อืม
เหตุผลเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมที่เราจะขอเรียนท่านว่ามันมีจริงแต่ในพุทธศาสนาจะบอกว่า เธอทั้งหลายต้องระวังวิญญาณอาฆาตที่เธอไปทิ้งค้างไว้ในที่ถิ่นเดิม
อือฮึอือฮึ ค่ะ อือฮึ
บ้านเดิมชาติกำเนิดเดิมของเธอต้องพยายามไปตามมาแล้วมาใส่เข้าสมเข้าไปมันก็กลายเป็นเรื่องของลัทธิและนิกายไป
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของการมุ่งมั่นสร้างสรรค์ความดีในภพชาติก็คือต้องการจะทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ อืม
ตรงนี้เมื่อเรามาคลี่คลายอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เปลี่ยนหรือไปเถียงไปทำให้หลักการในพุทธศาสนาว่าการเกิดมาแล้วต้องให้เอาปัจจุบันกรรมเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นตัวตั้งแล้วให้ทำให้ดีที่สุดสำหรับปัจจุบันชาติปัจจุบันภพปัจจุบันสมัยตรงนี้เป็นการยืนยันนะครับท่านผู้ชมว่าเรายืนยันว่าเราสอนหลักการเหล่านี้ตามหลักของพระพุทธศาสนาทุกอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่วินิจฉัยให้ท่านเห็นเหตุและผลว่าเราพบอย่างนี้เราก็มาเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าเรื่องอย่างนี้มีจริงนะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นบ่อยๆเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าปรากฏการณ์เหล่านั้นเป็นเรื่องของการโกหกเป็นเรื่องของการหลอกลวงเป็นเรื่องไม่จริงผมมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งไม่ทราบว่า
ค่ะ เชิญค่ะ
จะ
ได้มีเวลาพอค่ะอาจารย์ค่ะ
พอสรุปได้แค่ไหน ประมาณสัก10 กว่าปีมาแล้วนะครับมีวัดวัดหนึ่งทางภาคตะวันออก เป็นวัดที่อยู่ในทำเลที่ดีมาก อยู่ในที่ใกล้ความเจริญแต่ก็ไม่พลุกพล่านจนเกินไปนัก เคยเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองดี จู่ๆก็ไม่ทราบว่ามีเหตุผลคนใด วัดนั้นกลายเป็นวัดที่ไม่มีใคร เข้าวัดเท่าที่ควรจะเข้า ผู้เข้าวัดก็รู้แต่ว่าเป็นเพียงแค่เล็กน้อยเป็นบางส่วน
อือฮึ
พระในวัดก็เดือดร้อนนะครับการทนุบำรุงวัดก็แย่ลงทุกวัน ก็ไม่รู้สาเหตุ เจ้าอาวาสก็เดินทางมาพบผมแล้วก็สนทนากันด้วยเหตุการณ์ต่างๆเป็นที่ประจักษ์เป็นที่เชื่อถือผมต้องเดินทางไปที่วัดนั้นก็ไปใช้วิธีการพิจารณาว่าเอ๊ะมันจะมีสิ่งผิดปกติอะไรในกฎแห่งกรรมของคนบางคนที่เกิดขึ้นที่วัดนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
ก็ไปได้ทั้งคำบอกเล่าจากชาวบ้านรวมทั้งการเข้าสมาธิในการพิจารณา ในฌานในญาณบางระดับเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะสูงส่งอะไรนักหนาก็จับใจความได้ว่า เมื่อก่อนที่วัดนี้จะทรุดโทรมลงไปอย่างผิดคาดเนี่ย ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาผูกคอตายในบริเวณวัด
อืมค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นสาวสวยประจำถิ่นเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ก็เกิดปัญหาความรักที่เรียกว่า มีอุปสรรคระหว่างดอกฟ้ากับหมาวัดอะไรทำนองอย่างนั้นนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ตัดสินใจด้วยการมาผูกคอตายในวัด
อือฮึ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้ก็เกิดเป็นอาถรรพ์อันหนึ่ง
อือฮึ
บางคนก็บอกว่าไม่ใช่หรอกก็คนเขากลัวผี
อืม
ว่ามีผีผู้หญิงไปผูกคอตายในวัดก็คงจะไม่กล้าเข้าวัดผมบอกแล้วกลางวันเข้าไม่ได้หรือยังไง
อ่า <laughs> ค่ะ
ก็กลางคืนก็วัดก็ไม่ควรเข้าอยู่แล้วญาติโยมนะครับ
ค่ะค่ะ
กลางวันก็น่าจะเข้าไปทนุบำรุงเข้าไปวัดได้ก็ไม่มีใครเข้า จนกระทั่งได้ใจความก็เลยตกลงกันว่าถ้า สมภารเชื่อผมก็ขออนุญาตตั้งศาลขึ้นมาสักศาลหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของศรัทธาความเชื่อนะครับเป็นพิธีกรรมแล้วผมก็ตั้งศาลศาลนั้นให้ชื่อคล้ายๆกับศาลแห่งหนึ่งทางด้านชายทะเลเป็นศาลของเจ้าแม่ท่านหนึ่งซึ่งต้องสังเวยชีวิตรักระหว่างคนรักด้วยกัน
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะไหว้สักการะกันตั้งชื่อให้คล้ายๆ หลังจากผมตั้งศาลนั้นไม่นานทางวัดก็เป็นที่รู้จักมักคุ้นเป็นที่สนอกสนใจมีผู้คนเข้าวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมจนกระทั่งวัดนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ตรงนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นนะครับว่าถึงเราไม่ได้ให้เขาทำอะไรเขามากเป็นที่สถิต
อืม
ให้เขาได้พิจารณา
อือฮึ ค่ะ
เวรตรงนั้นก็คือผู้หญิงคนนั้นน่ะเขายังเหลือเศษเวรเศษกรรมของเขาที่สถิตอยู่ตรงนั้นมันก็สร้างเป็นความอาถรรพ์ขึ้น
อือฮึ ค่ะ
เขาไปเกิดแล้ว
ก็เลยทำให้เขา ก็เลยทำให้ ที่ยังค้างอยู่เนี่ยมีที่อยู่ไส้ชัดเจนหรือ
จัดระเบียบ
จัดระเบียบ <laughs>
นะครับจัดระเบียบทางวิญญาณ
จัดระเบียบทางวิญญาณซะค่ะ
ครับจะได้ไม่ไปเพ่นพ่านทำให้คนเกิดความสะดุดจิตสะดุดใจแล้ว
อืม ค่ะ ก็เลยจะได้ไม่ไปเป็นอุปสรรคกับการปัจจุบันของคนอื่นเขาด้วย
ครับพอคนไปทำบุญที่วัดคงจะหงุดหงิด
อืม
ไปทำบุญที่วัดคงไม่ติดใจเพราะวิญญาณพลังตัวนี้ก็คงจะไปกวนให้เขาเกิดความรู้สึกเดือดร้อนอันนี้อาจจะเป็นนิยายแล้วก็เป็นปรำปราไปนิดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ขอให้ผมได้มีโอกาสกราบเรียนท่านผู้ชมเนี่ยให้เห็นถึงที่มาที่ไปอีกสัก 2-3 ตอน แล้วท่านจะเห็นสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ว่าคนบางคนทำไมเกิดมาเป็นคนไม่เต็มคน
ค่ะ ค่ะ
และก็เหตุที่ไม่เต็มในส่วนที่ขาดนั้นไปอยู่ที่ไหน
อืม
ก็เลยบอกว่าไปอยู่ณที่ที่เดิมของวิญญาณดวงนั้นก่อนจะมาจุติปฏิสนธิในร่างใหม่ตรงนั้นยังมีติดสัญญาเวรสัญญากรรมอยู่ เพราะว่าเรื่องของอารมณ์ในสังขารเดิมรุนแรงไปจิตในสังขารเดิมร้ายแรงเกินไปวิญญาณในสังขารเดิมนั้นยังอาถรรพ์เกินไป
อืม
ยังไม่ได้แก้ความรุนแรงของอารมณ์ของจิตและวิญญาณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้เมื่อเราจัดระเบียบทางวิญญาณให้กับจะเรียกว่าวิญญาณที่ยังค้างอยู่หรือเวรที่ยังค้างอยู่ได้แล้ว
ครับ ครับ
แล้ว ที่ไปเกิดใหม่หรือว่าอยู่ในภพปัจจุบันนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อเขาด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อส่งผลแน่ครับเพราะว่า ร่างที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่มีขันธ์
อือฮึ
รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ย
ซึ่งตอนแรกมาไม่ครบ <laughs> ค่ะ
ไม่สมบูรณ์ นะฮะมาไม่ครบ
ค่ะ
ครับคำว่ามาไม่ครบนี่ไม่ใช่หมายความว่าเกิดขึ้นมาในท้องคุณแม่แบบผิดพิกลพิการ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ DNA RNA
อือฮึ
ขาดส่วนไปไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือพลังสีที่ส่งมาในระหว่างจุติเนี่ยไม่เพียงพอ
อือฮึ ค่ะ
นะครับรัศมีที่เข้ามาก็ไม่พอเพียง
ค่ะ
ราศีของทารกที่เกิดเป็นตัวอ่อนขึ้นในครรภ์ของคุณแม่เนี่ยก็เรียกว่าไม่มีพลังบุญพลัง วาสนาเนี่ยแรงเพียงพอ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดมาเนี่ยขาดตกบกพร่อง
ค่ะ
แต่บางคนกลับมาได้ผลได้ดีตอนปลายอย่างเหลือเชื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับตรงนี้แหละครับ
คือหมายความว่าเมื่อเราจัดระเบียบกับวิญญาณหรือเวรที่มาเกี่ยวพันกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
จากนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่มีความผูกพันกันที่มาเกิดแล้วในภพนี้เนี่ยตัวเขาจะดีขึ้นด้วยไหม
ดีขึ้นแน่นอนครับ
ดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือเมื่อเราจัดระเบียบทางวิญญาณได้เท่ากับว่าอานิสงส์เนี่ยได้ส่งผลไปถึงการจัดระเบียบในชีวิตปัจจุบันของมนุษย์อีกคนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับถูกต้องครับ
คือเราสัมผัสกับ วิญญาณหรือว่าเวรที่ค้างอยู่เนี่ยอาจจะง่ายกว่าการไปตามว่ามนุษย์ที่เกิดใหม่แล้วเนี่ยเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนละมั้งคะอาจารย์
อ๋อครับมีต้นตอแต่ตอนนั้นไปไหนแล้วไม่ทราบ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ ไปไหนแล้วก็ไม่ทราบนะคะ
ครับไปปนอยู่ในต้อง60 กว่าล้านคนหรือว่าประชากรทั่วโลกก็ไม่แน่ครับ
อือฮึ ค่ะ ตรงนี้ก็คงเป็นจุดที่สาระในญาณทัสนะต้องการจะย้ำก็คือว่าไม่ปฏิเสธแต่ว่าให้รู้ว่าตกลงแล้วสาระในหลักพุทธศาสนาเป็นอย่างไรสุดท้ายก็คือสิ่งที่ไม่ปฏิเสธเนี่ยแหละค่ะแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆแม้ว่าจะเป็นปัจจัยเล็กๆแต่ว่าก็ส่งผลถึงมนุษย์อีกคนหนึ่งซึ่งไม่อยู่ตรงไหน
ครับ
ก็ช่วยกันหน่อยก็จะดี
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เห็นชัดเจนขึ้นนะครับท่านผู้ชมแต่เรายังคงต้องขออนุญาตท่านนะครับว่าเรื่องคำว่าคนที่ยังไม่เต็มคนหรือคนครึ่งผีครึ่งคนเนี่ยเรายังต้องขออนุญาตกราบเรียนข้อมูลหรือรายละเอียดต่อไปสักตอนสองตอนครับครับ
คราวหน้ามาขยายความกันต่อค่ะว่าภพที่แล้วชาติที่แล้วและการหวังถึงชาติหน้าภพหน้าเราจะทำได้ไหมและอย่างไรคราวหน้าพบกันค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กฎเกินเกณฑ์เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกรรมกรรมกรรมเก็บกฎ27ตัวก็ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย